สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม chimeraland นะครับ วันนี้เรามา อัปเกรดม้าให้เป็นขั้น B นะครับ อันนี้เพิ่งฟักออกมาจากไข่เลยนะครับ ส่วนม้าดำผมเป็นระดับ B แล้วนะครับ คือม้าของเรานะครับ ต้องให้มันกินไข่นะครับ ให้มันครบ 100% นะครับ แต่ละตัวมันจะกินไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ครบ 100% แล้วนะครับ เหลือไข่อยู่2ฟอง ที่มันไม่กินต่อนะครับ ค่าความหิวมันเต็มแล้วนะครับ เราต้องหาตัวอื่นมากินแทนเราจะป้อนรวดเดียวไม่ได้นะครับ เราต้องดูค่าความหิวของมันด้วยนะครับ ค่าความหิวมันจะลดเองนะครับ อันนี้ผมก็เรียกม้าดำออกมากินเลยนะครับ มันจะเพิ่มพลังของม้าด้วยนะครับ สังเกตดูด้านบนนะครับ พอเราผสมครบ 100% แล้วนะครับ เราต้องมาคราฟยานะครับ เป็นโต๊ะเวล2 แค่นี้นะครับ กดคราฟมาเลย คราฟอันแรกนะครับ หาได้ตรงทะเลเลยนะครับ จะเป็นรูปกลมๆ นี้เราหาของบอสมาย่อยนะครับ พวกหนังอะไรก็ได้ที่มัน drop จากบอสนะครับ พอมาอีโวขั้น100แล้วนะครับ เราต้องดูที่ ข้างล่างนะครับ เพราะว่ามันต้องการแบบไหน นี่เป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ คือเราต้องหาไข่ที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ไข่ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเราสามารถดูที่ตลาดนะครับ บางทีเราก็ไปจับได้ มันจะขึ้นตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้ เราดูจากตลาดได้นะครับ ถ้าใครมีงบหน่อยก็ซื้อนะครับ อันนี้ผมไปจับมานะครับ เห็นไหมมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนม้านะครับ เราก็ให้ม้ากินไปเลย นี่ ปึ๊บ เนี่ยครับ พอมันกินมันจะขึ้นเป็นแบบนี้ นี่ครับ แล้วค่าพลังมันจะรีใหม่นะ เป็น 20% เราต้อง พออันนี้เราต้องให้ม้ากินแล้วนะครับ นี่ เอาอันนี้ให้กินนะครับ สิ่งที่เราไปคราฟมา
The gold lay there, covered for hundreds of years, till the dust was removed and its brilliance shone forth to illuminate the land. King of beasts.
คราวนี้ม้าเราเป็นขั้น B แล้วนะครับ เห็นค่าพลังมันจะเพิ่มมาเยอะอยู่นะผมว่า นี่ อันนี้เพิ่งเวล 23 เองนะครับ เราสามารถไปต่อได้นะครับ เป็นขั้นระดับ A นะครับ ส่วนค่าพลังที่ได้มานะ มันจะไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ประเภทนะครับ ของม้ามันค่าพลังมันจะเท่ากันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ